สวัสดีค่ะ เล่มสองบทที่หกนะคะ 맛있는 음식을 먹을 때 행복해요 มีความสุขตอนกินอาหารที่อร่อย ในส่วนของไวยากรณ์หน้านี้นะคะ ไวยากรณ์มาดูกัน ไวยากรณ์นี้ก็คือการเติม get นะ ไปที่คำกริยากับคำคุณศัพท์ใช้ได้ใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะ เป็นการคาดเดาสถานการณ์หรือเอ่อเรื่องราวของผู้อื่นนะ คาดเดานะ จินตนาการคาดเดาเรื่องราวของของสถานการณ์หรือว่าเรื่องราวของผู้อื่นนะสำหรับเนื้อหา get ตรงนี้ ดูตัวอย่างกันเอ่อ 생일 선물로 지갑을 받았어요 ก็ได้รับนะกระเป๋าสตางค์เป็นของขวัญวันเกิด พอได้ยินคนนี้ได้ยินเรื่องของพูดเพื่อนพูดมาว่าได้รับอันนี้เป็นของขวัญวันเกิด ตัวเองก็แสดงการคาดเดาออกมา คาดเดาเรื่องอะไร คาดเดาสถานการณ์ หรือว่าเรื่องราวของชาวบ้านนะ ก็เขาก็คาดเดาว่าคนนี้ว่า정말 좋겠어요 อุ้ยเธอน่ะจะต้องแบบอะไรชอบแน่ๆเลยประมาณนี้ ต่อมาดูอันนี้นะคะ บทสนทนานี้ 서울에서 열 시에 케이티엑스를 탈 거예요 ก็จะขึ้นรถ เค ที เอ็กซ์ ตอน สิบโมงที่โซล คนนี้ได้ฟังเช่นนั้นก็คาดเดาว่า 그럼 부산에 열두 시 전에 도착하겠네요 ถ้าอย่างนั้นหมายความว่าไอเนี่ยคุณเนี่ยจะต้องจะต้องถึงก่อนเวลา สิบสองนาฬิกาที่ปูซันแน่ๆเลย ถึงปูซันก่อนเวลา สิบสองนาฬิกาแน่เลย นี่คือคาดเดา ถึงจริงไม่จริงไม่รู้แต่คาดเดา คาดเดาสถานการณ์ของคนเนี้ย คนที่ออกเดินทางจากโซลตอน สิบโมง วิธีการเติม get ไม่ยากนะ ไม่ยาก ไม่ว่าจะเป็นคำกริยานะ หรือว่าคำคุณศัพท์ก็ตาม แน่นอนว่าในรากของคำเนี่ยก็จะมีดะ เราก็ตัดดะทิ้งไปแบบไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะพอตัดดะทิ้ง ตัดดะทุกตัวทิ้งแล้วเนี่ย เราก็สามารถเอา get เนี่ยมาต่อท้ายได้เลย โดยไม่ต้องพิจารณาสิ่งใดทั้งสิ้น ตัวสะกดไม่สน ไม่สนด้วยว่าตัวสะกดมีเป็นทีกึดเป็นลีอึนเป็นซีอดเป็นพีอึบอะไรไม่สนทั้งนั้นใส่ get ไปได้เลยนะคะ ไวยากรณ์ตัวต่อมา อึลเต นะ อึลเตใช้ได้ทั้งกับคำกริยาแล้วก็คำคุณศัพท์ ก็เป็นการบอกช่วงเวลานะ การแสดงช่วงเวลาในช่วงขณะนั้นนะ ช่วงขณะที่เกิดเหตุการณ์หรือว่าเกิดการกระทำนั้นนะ เป็นการบอกช่วงเวลาณช่วงขณะที่เกิดเหตุการณ์หรือการกระทำนั้น ดูที่ตัวอย่างนะ 후엔 씨는 언제 행복해요? คุณฮุเอนเนี่ยตอนไหนมีความสุขตอนไหน ฮุเอนเขาก็บอกว่าช่วงเวลาที่เขามีความสุขก็คือ 저는 가족들과 맛있는 음식을 먹을 때 행복해요 ฉันเนี่ยตอนที่กินอาหารแสนอร่อยกับครอบครัวเนี่ยมีความสุขแต่นี้ช่วงช่วงขณะที่เขามีความสุข คือตอนที่เขากำลังกินอาหารอันแสนอร่อยกับครอบครัว อ่ะ มาดูตัวอย่างเพิ่มเติม 언제 부모님이 많이 생각나요? ตอนไหน ที่ทำไม คิดถึงคิดถึงใครคิดถึงพ่อแม่ 부모님 생 부모님이 생각나다ก็คือพ่อแม่เนี่ยโผล่เข้ามาในห้วงของความคิดตอนไหนที่พ่อแม่โผล่เข้ามาในห้วงของความคิดมากๆเยอะๆเนี่ยก็คือคิดถึงพ่อแม่ตอนไหนนั่นเอง คิดถึงพ่อแม่ตอนไหนมากๆนั่นเอง 아플 때 부모님이 생각나요 ตอนที่เจ็บป่วยเนี่ยก็จะคิดถึงพ่อแม่ คือตอนที่คิดถึงพ่อแม่คือตอนที่เขาเจ็บป่วย การใช้งาน을 때ทำยังไงถึงจะเติมได้ อันดับแรกทั้งคำกริยา แล้วก็คำคุณศัพท์เช่นเดิมรากของมันก็จะมีดะอยู่ที่ท้ายคำตัดดะที่ว่านี้ทิ้งแล้วก็พิจารณาที่ตัวสะกดของพยางค์สุดท้าย นะกรณีที่มีตัวสะกดก็ใส่을 때ไปถ้าไม่มีตัวสะกดก็ใส่리을 때อย่าง먹다 좋다 있다 듣다ตัดดะทิ้งให้หมดก็จะเป็น먹을 때 좋을 때 있을 때ทีนี้듣다เช่นเดิมนะคะ ตัวที่เกิดเนี่ยเมื่อเจอกับพยางค์ถัดไปที่เป็นเสียงสระก็จะได้รับอิทธิพลจากไอเสียงสระเนี่ยทำให้ตัวเองเนี่ยแปลงร่างกลายเป็นรีอึน ที่เกิดก็จะกลายเป็นรีอึนตรงนี้จึงเป็นทือรือเต ทีนี้กรณีไม่มีตัวสะกดอย่าง보다 아프다 일하다 학생이다 힘들다 외롭다แบบนี้ก็ตัดดะทิ้งไป보다ก็เป็น볼 때 아프다ก็เป็น아플 때 일하다 일할 때 학생이다เนี่ย이다ก็เป็น ตัดดะทิ้งเหลืออีเนาะก็เติมรีอึนเป็นตัวสะกดก็เป็น학생일 때ตอนตอนที่ตอนที่เป็นนักเรียนนะตอนที่ทำงานตอนที่ไม่สบายตอนที่ดูอะไรสักอย่างหนึ่งทีนี้มาถึง힘들다นะ힘들다กรณีที่ตัวสะกดเป็นรีอึน ก็ รู้ที่มากันแล้วในบทก่อนหน้าก็คือถ้าเป็นตัวรีอึนปุ๊บ ก็ไม่ต้องไปเติมอึลให้เติมเตไปได้เลยไม่ต้องใส่ตัวสะกดเพิ่มไม่ต้องเติมอึลเพิ่มใส่เตไปเลยกรณีที่เป็นเวรบตะเนี่ยตัวสะกดที่เป็นพีอึบเจออีกแล้วตัวพีอึบเนี่ยนะเราก็เปลี่ยนพีอึบให้เป็นอูก่อนแล้วก็ใส่ตัวสะกดรีอึนให้ก็จะเป็นอูลเตเวโรอูลเต